คอยดูนะ จะเรียก จะมีใครมาไหม นี่แมวเลีย
เอ น้องเอ น้องเอ น้องต่าย มีใครจะกินไหม กินไหมลูก เร็วๆ มาเร็ว ใครจะกินหรือเปล่านะ มาเร็วๆ มา ใครจะกิน ต่ายกินไหม เอ เอ กินไหมครับ Come on เร็ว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  กินหรือเปล่า เอาลงมาเร็ว กินไหม <coughs> มาสิ มา ใครจะกินมา นี่ไง เบอร์ 1 ครับ เบอร์ 1 มาแล้วครับ เบอร์ 1 มาแล้วครับ อ้าว อ้าว เกาอยู่นั่น เกาอยู่นั่น เดี๋ยวเจ้าต่ายมันตื่นนะ นี่แหละครับ number one number one เดี๋ยวคอยดู อีเจ้าต่ายมันจะลงตามมา อ้าว ลูกหกแล้วครับ